อ้วนไหมมึง
โอเค
มึงไปดูในจอดิแบบเช็คให้กูอะ
โอเคสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะดูไปกี่รอบ
จริงๆมาเพิ่งมาได้3 วันเองค่ะมาวันเว้นวันอะไรเงี้ยมีงานต้องทำ <laughs> แต่จริงๆอยากมาทุกวันค่ะ
อื ม อืมแล้ววันนี้เป็นไงบ้างชอบเรื่องไหน
ก็ วันนี้ชอบเรื่องของพี่อัศจรรย์จักรวาลนะคะชื่อจริงเขายาวมากเลยมันตลกดีแต่ว่ามันเป็นความตลกบนความซีเรียสอะไรเงี้ย
อืม
เป็นเรื่องของทหารสามคนชอบตอนหนึ่งที่แบบว่ามันแบบเขาเอางูเห่ามาแบบมาขู่ขู่อะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วคือแบบ มันเอาอะไรไม่รู้ไปแบบทำเป็นกัดอะไรเงี้ยแล้วอีนั่นก็เหมือนแบบจะตายจริงอะไรเงี้ยเออแล้วแบบมันเป็นความ ตลกที่อยู่บนความซีเรียสที่แบบเราชอบอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะจริงๆตั้งใจมาดูหนังตัวเองแต่มาไม่ทันตอนบ่าย 3เป็น เรื่องแรกของโปรแกรมอะไรเงี้ย
ซะงั้น โอเคมีเรื่องอื่นไหมฮะหรือชอบเรื่องนี้
ค่ะ อืม มา เรื่องอื่นก็ไม่ถึงกับว่าเออชอบแล้วแบบแล้วมันจะอยู่แบบมันจะจำได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเค
แต่ นั่นแหละแต่ชอบเรื่องนั้นอะเรื่องของพี่อัศจรรย์จักรวาลอะ
โอเคครับ
ชื่อเรื่องอะไรจำไม่ได้แล้วอะ <laughs> ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นให้ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้ดูแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ได้ดูหนังแปลกๆเยอะเหมือนกัน
อืม
มีรู้สึกว่าจะมีน้องแบบมัธยมอะไรส่งมาด้วยอะไรเงี้ย เรื่องที่ชอบวันนี้ก็คือ Homing อะค่ะทางกลับบ้าน
อืม
ใช่ค่ะน้องดูแบบจริงใจดีแล้วก็แบบดูแบบมีจินตนาการดีอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวนะที่ชอบอีกเรื่องก็คือ Giving ใช่หนังแลคตาซอย
อ๋อเล็กซอย
<laughs> ใช่ค่ะอันนี้คือแบบดูจริงใจชอบที่ว่าหนังมันดูจริงใจ
อืม
ค่ะแล้วก็ วันนี้ก็ดูมาฉายหนังมาดูหนังตัวเองด้วย
อืม <laughs> นี่อย่าลืมไปฝากไว้ที่มาราธอนออนไลน์นะครับจะรอดู
<laughs> ค่ะ <laughs> ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอเคสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้
ก็ดีค่ะ วันนี้ วันนี้ประทับใจหลายเรื่องมากค่ะ
เช่น
เช่น เอามาเอารอบสุดท้ายแล้วกันนะคะ
อืมล็อกอื่นก็ได้ไม่มีปัญหา
มาทันแค่สองรอบอะค่ะ
อืม
เรื่อง Friday Fell Asleep ค่ะ
อืม
คือชอบเพราะว่า คือ ชอบจังหวะไม่ชอบจังหวะคือชอบภาพที่เขาหามาค่ะคือเพลงก็ไม่ค่อยได้ฟังค่ะแต่ว่าชอบภาพมากภาพมันดูเป็นดนตรีอะค่ะไม่รู้ว่าเขาแบบ ใช้ตาไปสังเกตอะไรตอนไหนอะค่ะชอบมาก แล้วก็เรื่อง Giving ค่ะเป็นของน้องที่คณะก็ เป็นกำลังใจให้น้องค่ะสู้ต่อไปพี่จะคอยดูนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็เรื่อง Ghost in a Sketchbook ค่ะ คือไม่ได้ชอบตรงตัวเนื้อหาของเขานะคะแต่ว่าชอบที่เป็นแอนิเมชันค่ะ ค่ะชอบแค่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ชอบเรื่องคนละยังมากค่ะ จะมาดูนะคะ
ยังไม่ได้ดู
แล้วก็ เรื่อง เรื่องทางกลับบ้านนะคะคือ โอ้โห คือโคตรชอบอะคือแบบ
ทำไมล่ะ
คือเนื้อเรื่องคือก็มันสามารถเป็นนิทานกล่อมเด็กนอนได้เลยนะคะแบบประมาณว่าต้องเชื่อฟังคุณแม่นะคะถ้าไม่เชื่อฟังคุณแม่ก็จะโดนซอมบี้กินนะแล้วก็จะแบบแล้วก็จะตายนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถแบบเป็นนิทานสอนใจได้ค่ะแล้วก็น้องเขา inner ซอมบี้ดีมากค่ะประทับใจ
โอเคขอบคุณครับ โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญดอมวันนี้
วันนี้มาดูตั้งแต่รอบแรกแต่ว่ารอบบ่ายโมงจะไม่ได้ดูครับเพราะออกไปข้างนอก เรื่องที่ชอบ อย่างก่อนอื่นต้องพูดถึงหนังตัวเองก่อนดีใจมากที่หนังตัวเองได้ฉายตอนเช้าครับ
อืม
วันนี้มีประสบการณ์คือคนเดินคนฉายอะครับเขาไม่รู้ว่าเป็นหนังผมเขาก็เดินมาคุยกับผมว่า อาจารย์ อยากรู้เลยใครเป็นคนทำไว้หนังเรื่องเนี้ย น้อยคือมันเสียงมันแบบหนวกหูมากเลยผมก็บอกว่าอ๋อเป็นหนังผมเองครับ <laughs> น้องก็ตกใจว่าเป็นหนังผมว่า ซึ่งขนาดผมดูเองผมยังบอกว่าไม่ได้เยี่ยมเมื่อไหร่จะจบวะ
โหดร้ายมาแกล้งคนดูนะจ๊ะ
ก็ที่ชอบก็ ที่ชอบวันนี้ มีชอบหลายเรื่องมากก็เรื่องแรกคือ Endless Nameless นะครับของปฐมพลเทพประทีป ชื่อนี้น่าจะเป็นมาจากเพลงของเนวาน่าแน่เลย คือดูไม่รู้เรื่องเลยอะแต่ว่าชอบไม่รู้ไม่ค่อยมีเหตุผลอันนี้ดูแบบภาพ วิชวลมันแปลกดีตัวเหมือนดูหนังเงียบอะไรเงี้ยซึ่งเราว่ามันแปลกเล่นกับงูอะไรทำนองเนี้ยฮะ ก็ถ้าดูอยากดูรอบสองรอบสองรอบสามเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องอีกเรื่องที่ชอบ มากๆเลยคือ Enslaved นะครับของชินวรนงเยาว์อันนี้เหมือนเป็นหนังการเมืองแน่นอนอ่ะแต่เป็นหนังการเมืองว่าด้วยแบบหลากสีปะทะเสื้อเหลืองนะฮะแบบว่า เหมือนแบบเหมือนสองฝากฝั่งเนี้ยจะแบบสู้กันแต่วิธีการเล่าของเขาว่าเขาแบบเป็นตัวละครที่แบบแทนผู้หญิงเสื้อเหลืองผู้ชายเนี่ยเป็นแบบพวกบ้านขบวนการห้าสีอะไรเงี้ยคือขบวนการห้าสีมันจะเป็นอะไรไปได้นอกจากตืดตืดตืด อะไรซึ่งผมว่าเขาก็ตีนดีอะไรเงี้ยผมว่า เยี่ยมมากเลยนะครับเยี่ยมมากแล้วก็อีกเรื่องที่ชอบมากๆเลยก็คือมีอีกสองเรื่องคือ Friday Fell Asleep ของเซนสิริชาญจรัสพงศ์เป็นหนังสารคดี ที่พอเราดูแล้วเรารู้สึกว่า เราโดนสะกดจิตด้วยภาพอะไรเงี้ย จน อาจจะเป็นคืนวันศุกร์ที่ โดนสะกดจิตให้ดำดิ่งเลยสักอย่างมั้งเรารู้สึกภาพมันสวยแล้วแบบตัวเรื่องมันแบบดูแบบ Modern Life is rubbish คือชีวิตสมัยใหม่มันเป็นขยะดีอะไรเงี้ยและนี่คือการหนีอย่างหนึ่งจากโลกของ ที่เราต้องเผชิญทุกวันแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ชอบมากในวันนี้ครับคือ คือHalf Time ของอรุณกรพิก
โอ้โห
เป็นคือด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเคยเป็นโค้ชกีฬามาก่อนนะโค้ชบาสสถานการณ์แบบนี้เคยเจอเหมือนกัน
อืม
คือบางทีมันเป็น dilemma แต่ว่าผมอาจจะแก้ปัญหาได้ผมก็เลยรู้สึกอันนี้เป็นการ inner ส่วนตัวว่าเอ้ยมันสะท้อนภาพสิ่งที่เราเคยเจอแล้วมันแบบ แล้วมันทำออกมาได้ดีผมว่าการ control กล้องหรือการ manage อะไรเงี้ยน้องเขาทำดีมากเลยแล้วก็ตัวแสดงอารมณ์อะไรพวกเนี้ย peak แล้วประเด็นเนี่ยมันเป็น dilemma เหมือนกันนะที่จะตอบว่าแบบระหว่างชัยชนะของทีมกับ การที่มึงได้ลงอ่ะแบบแฟร์มึงมาซ้อม แต่ทีมอาจจะแพ้อะไรเงี้ยเป็นมึงจะเลือกอะไรอะไรเงี้ยแต่ในทางปฏิบัติ ปกติการซ้อมกีฬาจะ ถ้าผู้จัดการเก่งจะไม่มีปัญหาแบบนี้
แล้วกันหักมุมขอบคุณครับ
ครับโอเควันนี้เท่านี้ครับ
ครับสวัสดีครับพี่จิตรครับ
อ๋อวันนี้มีหนังชอบมากหลายเรื่องเดี๋ยวขอพูดถึงแค่สองเรื่องก็แล้วกันฮะที่ชอบมากก็คือเรื่อง Drink Sky on Rabbit Field Lost Control ของอานนท์นงเยาว์ก็เรื่องนี้มันจะเป็นคล้ายๆทำให้เรานึกถึงหนังทดลองสมัยทศวรรษ1920 1930เพราะมันจะเป็นการเอาภาพต่างๆมาร้อยเรียงเข้าด้วยกันโดยเน้นไปที่แล้วมันจะเกิดจังหวะที่งดงามเหมือนบทกวีอะฮะแล้วเราซึ่ง อย่างตอนแรกเราจะเห็นแล้วมันเราทำให้เรานึกถึงภาพยนตร์ด้วยเราไม่รู้ว่าผู้กำกับเขาจงใจหรือเปล่านะคือตอนแรกเราจะเห็นภาพเราเห็นยนต์คือการเคลื่อนไหวคือเราจะเห็นอะไรล้อหมุนหมุนล้อหลายๆแบบหมุนหมุนนะฮะมันเรา
อืม
เลยทำให้นึกถึงคำว่า moving image หรือภาพยนตร์ขึ้นมาหลังจากนั้นเราจะประทับใจกับการเข้ามาของเสียงในเรื่องนี้มากคือมันจะมีตัวเด็กเป่าเสียงดนตรีอะไรสักอย่างแล้วเสียงนั้นมันก็จะลอยเข้าไปในภาพอื่นๆด้วยเรารู้สึกว่าอุ้ยมันงามมากเลยไอ้เสียงนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเห็นสีเราจะเห็นจาน ก็เอาแผ่นดิสมาแล้วก็ค่อยๆลงสีไปเรื่อยซึ่งมันจะตอนแรกมันจะคล้ายๆธงชาติไทยเหมือนกันแล้วก็จะมีสีเขียวเข้ามาแล้วในที่สุดก็กลายเป็นสีดำไปก็เลยรู้สึกว่าเออเราประทับใจมาก มันทำให้นึกถึงแบบ ภาพเคลื่อนไหว การเข้ามาของเสียงการเข้ามาของสีและในที่สุดมันจะมีการเลื่อนไหลของความหมายในตอนจบของเรื่องซึ่งก็อาจจะเอาไปตีความในทางการเมืองหรืออะไรก็ได้แล้วก็อีกเรื่องที่ชอบมากคือ Don't Leave Your Home ของเชิดศักดิ์สมัครลานเพราะเรารู้สึกว่ามัน ทุกคืน อย่างหนึ่งคือเราชอบ attitude ของเรื่องนี้คือมันถ้าตัวนี้มันไปอยู่ในหนังเรื่องอื่นมันจะกลายเป็นตัวนางอิจฉาแหละแต่ในเรื่องนี้เขา treat มันเป็นนางเอกเราก็เลยชอบมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับราชภูมิ
สวัสดีครับ
วันนี้เรารอคอยเรื่องนั้นให้ราชภูมิพูดนะ แต่เรื่องอื่นก็ได้
เออเนาะคนอื่นเขาพูดเรื่องไหนกันเนี่ย <laughs> เออ จริงๆวันนี้ดูเยอะมากเลยแล้วก็
เป็นธรรมดาของเสาร์อาทิตย์นะที่เราจะเลือกเรื่องพูดยากมาก
อืม อืมเยอะเหี้ยๆเลย อืม อ่ะพูดเรื่องเมื่อกี้ก็ได้ <laughs> ไม่ถึงอะไรอะ
ไฮไลท์เลย
ชื่อเรื่องอะไรนะ Ice in Wonderland ใช่ไหม
Alice in Wonderland
เออคือตอนแรกเราตกใจมากคือตอนแรกมันเป็น เหมือนเป็นเวทีงานวัฒนธรรมอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนแต่งตัว ชุดชาติพันธุ์มากมายยืนแล้วก็ภาษาแล้วก็อ๋อเป็นคนพะโอ บอกเสียงไงพะโอใช่ไหมเออแล้วมีธงชาติมีอะไรแล้วก็ มันเป็นไปตามติดชีวิตคล้ายๆกับแรงงานจากพม่าที่เข้ามาทำงานในไทยคือตามชื่อเรื่องคือน้องไอซ์อะไรเงี้ยน้องไอซ์เป็นเด็กเป็นผู้หญิงอายุ24มั้งเล่า ว่าข้ามพม่ามายังไงแต่ว่ามันพิเศษคือมันเป็นคนน้องเขาเป็นคนพะโอซึ่งเราก็ตกใจมากเพราะเราก็ไม่รู้มาก่อน <laughs> คือเป็นชาติพันธุ์ที่เล็ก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 มากอันหนึ่งเหมือนกันเออแล้วก็คือเราอะสนใจในแง่อะไรหลายๆอย่างที่บางทีหนังมันไม่ได้เน้นขึ้นมาไม่ได้พอยขึ้นมาเช่นตั้งแต่แบบว่าน้องก็บอกว่าคนพะโออยู่มากในประเทศกะเหรี่ยง เออการใช้คำว่าประเทศกะเหรี่ยงอะไรเงี้ยซึ่งเราว่าน่าสนใจ ในเซนส์คนไทยทั่วๆไปอะไรเงี้ยมันเออมันคืออะไรประเทศกะเหรี่ยงหรือ เออคนพะโอคืออะไร อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง อะไรวะเมื่อกี้คุย <laughs> ซึ่ง คือสนใจตั้งแต่แบบว่าเขามีธงชาติของเขา
อ่าฮะ
ธงชาติผ่านมีการจัดงานชาติในนี้คือเราสนใจพม่ามากว่าในแง่ว่าชาติพันธุ์เล็กๆในนั้นน่ะเขาสร้างสำนึกชาติพันธุ์ที่รุนแรงมากเมื่อเทียบกับว่าเรารู้สึกในไทยมันน้อย คือชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อยในไทยอ่ะมันจะถูก สิ่งที่รัฐกระทำอ่ะมันถูกทรีตแบบหนึ่งทำให้เหมือนกับว่าการสร้างพื้นที่ของ ชนกลุ่มน้อยในไทยอ่ะ มันอ่อนแอมากเมื่อเทียบกับในพม่าอย่างเงี้ยเออแล้วทำให้เหมือนกับว่าแล้ว concept อันหนึงที่เราสนใจมากตอนคือมันมีตัวสารคดีไปถ่ายในงานชาติงานวันชาติพะโอแล้วก็มีบทที่มันน่าสนใจมากคือมีการพูดว่า เออคนพะโอเขาอยู่ที่นี่เข้าใจว่าหมายถึงแม่ฮ่องสอนเป็นพื้นที่เขาไม่ได้ย้ายมาจากไหนเขาอยู่มาตั้งนานแล้วแต่เพิ่งถูกแบ่งให้ไปอยู่พม่ากับ ในสยามเมื่อ100 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันก็คือจริงๆมันก็คือประวัติศาสตร์อาณานิคมใน ประเทศแถวนี้แหละแต่ว่า เออซึ่งเราว่าอันเนี้ยสารคดีค่อนข้างจะ treat word ผ่านมากอ่ะเออซึ่งความจริงแล้วมันน่าสนใจมากกับความเข้าใจว่าคนไทยในประเทศไทยเนี่ยมันประกอบเยอะหรือแม้แต่การบอกว่าใน
อืม
word มันก็พูดว่าคนพะโอคนไทยอ่ะ เออเหมือนอยู่ร่วมกันมานานแล้วซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีคนไทยในสมัยนั้นได้ยังไงเมื่อ100 ปีที่แล้วอะในตรงนั้นน่ะความจริงมันต้องเป็นอย่างอื่นสิเพียงแต่ว่ามันเป็นคนที่สามารถ
อืม
assimilate โดยรัฐสยามได้หรือเปล่ามากกว่าคนที่ assimilate ได้ก็เรียกว่าคนไทยถ้าไม่ได้ก็เป็นคนอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นแต่เผอิญว่าพระโอเขายังมีการเก็บ กระดาษขึ้นมา <laughs> นั่นแหละ
อ่าฮะ
ซึ่งเราว่าอันเนี้ยน่าสนใจคือตอนดูเลยรู้สึกว่า ถ้ามันถูกทำอีกแบบนึงอ่ะมันน่าจะไปประเด็นที่ใหญ่และสั่นคลอน ความเข้าใจของ concept ของไทย ทุกที่ตารางนิ้วในไทยเป็นไทยเงี้ยได้ดีแต่เหมือนกับว่า มันผ่านมันก็เลยเป็นเกร็ดน้อยๆที่ปรากฏอยู่ในหนังแต่ไม่ได้ถูกขยายแล้วเพื่อสั่นสะเทือนขนาดนั้นแต่ว่าเราว่าน่าสนใจ
ครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
อือหือ
เมื่อยหลังมาก โอ้ <coughs> โอ้ย แล้วทำไมถึงไม่มีเสียงนะกูนั่งดูหนังอยู่พี่
นั่นน่ะสิ
เรื่อง เรื่องแรกของวันที่รู้สึกว่าโอเคคือ Capture ของบัณฑิตสุเมธีวัฒนกุลกับอนุวัฒน์อำนาจเกษม
อืม
คือรู้สึกว่าหนังมันยังไปได้อีกแหละ มันยังไปให้สุดมากกว่านี้ดีแต่รู้สึกว่า premise มันน่าสนใจดีตรงที่ว่ามันเป็นหนังสามแบบผสมกันนะคือเป็นหนังรับน้อง ผสมกับหนังดราม่าอินเทอร์เน็ต แล้วก็ผสมกับหนังอิสลาม
อืม
ซึ่งมันมาอยู่ด้วยกันได้ยังไงไม่รู้อะแล้วปรากฏว่ามันทำให้เกิด
ฟังฟังดู
scene ที่มันเกิดสถานการณ์และวิธีการที่เราจะมองจะตัดสินความถูกความผิดดราม่าอะไรต่างๆในเรื่องนั้นอ่ะเราทำให้รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีว่า ถ้าเกิดเรื่องจริงมันมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่นิ่งแบบที่ในหนังทำไหมมันอาจจะ แรงกว่านี้หรืออาจจะบิดไปอีกทางหนึ่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวิธีการที่หนังเล่าออกมามันก็น่าสนใจคือเนื้อเรื่องมันคือ เกี่ยวกับ รุ่นน้องปีหนึ่งที่เป็นมุสลิม
อืม
ที่เธอรู้สึกแบบไม่โอเคกับระบบโซตัสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วเธอก็แบบไปอัพทวิตเตอร์ก็แบบบ่นบ่นด่าด่ารุ่นพี่แล้วรุ่นพี่ก็แคปไปด่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เรารู้สึกว่าสถานการณ์ที่หนังสร้างขึ้นน่ะน่าสนใจ แล้วก็ compliance
เออ
compliance ของจักรพันธ์ศรีวิชัย ไม่แน่ใจว่าเป็นเด็กเชียงใหม่หรือเปล่าเนาะไม่รู้ด้วยว่าเป็นเด็กมหาลัยหรือเป็นเด็กมัธยมหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่า มันตลกดีอะมันเป็นหนังแบบมาราธอนนี่แหละคือ เป็นหนังแนวที่แบบ เหมือนผสมกันระหว่างหนังแนวปืนยิงยิงกันกับหนังแบบ paranormal หน่อยๆชีวิตวัยรุ่นอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นแบบแนวแบบ แก๊งเด็กวัยรุ่นบ้า Socialcam ถือกล้องถ่ายตัวเองถ่ายเพื่อนตลอดเวลาจนกระทั่งแบบวันหนึ่งก็แบบเฮ้ยมึงกินเหล้ากัน buddy ชาว Socialcam ไปกินเหล้ากันแล้วก็แบบในเพื่อนมี4คนมีคนนึงชื่อไอ้แฟรงค์ไอ้แฟรงค์หน้าเป็นตูดมาก
อืม
ถือกล้องไปก็แบบหยุดหยุดหยุดมึงหยุด ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายอะไรเงี้ยสุดท้ายไอ้แฟรงค์ก็ไม่ถ่ายแต่เพื่อนก็แอบถ่าย แล้วก็ลากไปกินเหล้า
อืม
จนได้อะไรเงี้ยพอกินเสร็จเมาเมาเมามานั่งกันอยู่ข้างทางก็เปิดกล้องถ่ายอีกหวัดดีชาวโซเชียลกัน แฟรงค์ตกลงมึงเป็นไร ไม่บอกไม่บอกบอกไม่ได้ เฮ้ยเพื่อนมึงแย่งข้าวหมากินยังบอกกูได้มึงก็ต้องบอกกูได้
อืม
ไอ้ไม่บอกไม่บอกบอกไม่ได้ แล้วสุดท้ายก็บอก
ว่า
แฟนกูตาย
ถึง
แบบฮะ แฟนฮะแฟนมึงตายเมื่อไหร่ ยังไงเมื่อวาน ยังไงโดนรถชนชนแล้วหนี แล้วมึงรู้ไหมว่าใครชนรู้อ้าวมึงรู้ด้วย
เอ้า ทอดอ
รู้ด้วยใครไอ้เต้เต้ไหนเต้ไซโค
ได้ไหน โอ้
โอ้
อ๋อไอ้นี่รู้จักมีเบอร์โทรเรียกมาตัดคัดมาปุ๊บไอ้เต้มา
ยืนอยู่
เออ
ไอ้เต้มา
ขับไวมาก
รวดเร็วมากไอ้เต้มาจับมายืนประจันหน้ากับไอ้แฟงไอ้เต้กับไอ้แฟงไอ้เต้เมื่อวานไปไหนมาไปห้องสมุดแล้วระหว่างนั้นล่ะไปทำอะไรมา
อืม
เริ่มแบบอีเต้ก็แบบไม่กูไปห้องสมุดเฉยๆกูไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยอีเพื่อนทนไม่ได้อะเอาปืนยัดใส่มืออีแฟงว่ามึงจัดการเองแล้วกัน
จะยิง
ยิงไม่ยิงก็เรื่องของมึง
ออกมา
ไอเต้ก็แบบอะไร จะให้ยิงกูเลยเหรอกูไม่ได้ทำอะไรนะ อีเพื่อนที่อยู่ข้างๆก็เริ่มแบบมึงยิงไปเถอะกูรำคาญ
อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
เอางั้นเลย
นั่นแหละแต่ที่
เอางั้นเลยเหรอ
มันเป็น
ดีมากคือ มันทีตัวเองเหมือนจะเลียวอ่ะคือมันจะมีความเหมือนแบบมันไม่พยายามจะอะไรนะไม่พยายามจะทำตัวเองตลกอ่ะนึกออกปะ มัน
อ๋อ
นึกออกไหมมัน
เออ
เขาจริงจังนะ
<coughs> เพราะว่า
เออ
เซนส์หนึ่งของเด็กเรียนหนังอ่ะข้อแรกก็คือแบบถ้าเกิดจับสังเกตได้ว่าแบบในบทหรือในหนังของตัวเองแบบเอ้ยตรงนี้ไม่ค่อยมีเหตุผลว่ะเอ้ยตรงนี้ดูแบบกระโดดกระโดดว่ะอะไรเงี้ยมันต้องรีบชิงล้อตัวเองก่อน
อ่า
เพื่อไม่ให้คนดูแบบแอะแอะกูจับมึงได้อะไรอย่างเงี้ยแต่หนังเรื่องนี้ไม่มีอย่างนั้นไงเพราะมันสดมากมันทำให้มันแบบมันไกลมันข้ามขั้นไปเป็นหนังเขาไปเลย
อื ม มันเขาไปแล้ว
แล้วก็รู้สึกว่าตัวคนทำเองก็มีเซนส์ประมาณหนึ่งพวกแบบวิธีใช้ภาพวิธี เล่าเรื่องเซนส์ตลกอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้หนังมันสนุกด้วย
อืม
ก็
อืมก็
สมองเบลอมึงยังจำได้อยู่
มี Familia
แฟมิเลีย
อ๋อ
ของวริศโชคทวีศักดิ์
อืม
รู้สึกว่าน่าสนใจ น่าสนใจตรงที่ว่าคือหนังมันเล่าเรื่องของพี่ชายน้องสาวที่อยู่ในบ้านเดียวกันแล้วพ่อออกไปทำงานต่างจังหวัด แล้วโดยที่สองคนนี้ก็ไม่ค่อยพูดกันอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งอยู่ดีพี่ก็แบบรับโทรศัพท์เพื่อนออกไป แล้วกลับมาคือแบบเสื้อเปื้อนเลือด กลับมาบ้านขากระเพก แต่น้องก็ดูไม่สนใจดูไม่รับรู้อะไรเงี้ยแล้วแบบหนังมัน present ช่วงเวลาช่วงนั้นออกมาแบบพิศวงมากอะเพราะว่าแบบสองตัวมันก็จะเงียบใส่กันอะอยู่ห้องข้างๆกันเสียงทะลุถึงกันแต่ว่าแบบมันไม่คุยกันอะ
อืม
ทั้งที่แบบอีพี่คือแบบกูเดินขากระเพกเข้ามาในบ้านเลือดกูเปิดเต็มเสื้อแบบซึ่งมันจะทำให้เราสงสัยแบบหนึ่งพ่อมันหายไปไหนสองพี่มันไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งพอหนังมัน ไม่สุดท้ายคือแบบหนังมันเน้นขยี้ไปเรื่อยๆขยี้ไปเรื่อยๆโดยที่
โอ้โหถึงขั้นปิดไฟกันเลยทีเดียว
ขยี้ไปเรื่อยๆ
อือหือ
โดยที่แบบสุดท้ายมันก็ไม่บอกเราอ่ะมันเลยทำให้หนังเรื่องนี้มันน่าสนใจแล้วมันยิ่งน่าสนใจตรงที่ว่ามันใช้ชื่อเรื่องว่า Familiar Familiar ที่มันแปลได้ทั้งแบบความคุ้นเคยความรู้สึก ใกล้ชิดกับ Family Liar การโกหกการแบบอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นหนังที่น่าสนใจอยากให้มีคนดูเยอะๆ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ ค่อยๆเดิน <laughs> มีการเคลื่อนไหวไหมเพราะว่า
เออเพราะว่าถึงขั้นโดนปิดไฟไล่กันแล้ว
<laughs> เขาเริ่มจะไล่กันแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วก็มี Enslaved ชินวรนงเยาว์น่าสนใจ
อืมมันน่าสนใจเอาตอนเย็นๆนะเนี่ย
มันน่าสนใจคนนี้ได้รองชนะเลิศหนังน่าจะแบนเรื่องนั้นก็ดีตลกเรื่องนี้ก็ตลกดี
อืม
อ๋ออีนั้นอะ
ไอ้ป้าสมมุติ
ยา อ่า
เรื่องนี้ก็ดีเป็นหนังการเมืองอีกแหละ
อืม
แล้วมันชอบความยอกย้อนของมัน
อ่าฮะ
อ๋อเมื่อกี้ข้ามไปเรื่องหนึ่ง เขาเป็นพี่น้องกันหรือปะชินวรกับอานนท์นงเยาว์ใช่ไหมเพราะว่า
นั่นน่ะสิ
ชอบ Drink Sky on Rabbit Field เหมือนกันนะเป็นหนังต่อต้านตืดๆที่ ไม่สิเซ็นเซอร์แล้วดูแรงกว่านั้นเป็นหนังต่อต้านรัฐประหารที่ เหวอมากอ่ะ คือไม่นึกว่าจะมีคนทำออกมาในรูปแบบนี้
ใช่ อืมฮึ
ก็
ดูเป็น VDO Comment ที่ต้อง
ยาวเนาะ พูดอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
หลายเรื่อง
แล้วก็เมื่อกี้ไอซ์พูดไปแล้วใช่ไหมแล้วก็อีกสองเรื่องอะรอบสุดท้ายที่
เสาร์อาทิตย์เรื่อง <coughs>
น่าเอาไปฉายคู่กันมากๆคือ Giving กับ Homing
โอ้โห
Giving กับ Homing
ดูเป็นเด็กที่มีพลังทั้งคู่เลยสองเรื่องนี้
แบบคืออย่าง Giving ก็เป็นหนังแบบหนังเกย์น่ารักน่ารักเด็กแบบยังสดสดเล่นกล้องใหม่ๆกันอยู่อะไรเงี้ยตลกดี
อ่าฮะ
ส่วน Homing นี่แบบทำให้รู้สึก nostalgia มากเพราะเราไม่เห็นซอมบี้ในหนังสั้นมาราธอนมานานมากในที่สุดมันก็กลับมาแล้ว
ถูกต้อง ใช่แล้ว
ขอให้มีต่อไป
อ่า
ครับ
ขอบคุณครับ